ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มียายชู คนชอบปลูกผักมาก แต่ขึ้นชื่อเรื่องขี้เหนียว ไม่มีใครเคยได้ผักจากเธอเลย ยายชูปลูกผักทุกวัน ตั้งแต่เช้าจนเย็น รดน้ำพรวนดินอย่างตั้งใจ แต่ก็เก็บผักไว้กินเองทั้งหมด ชาวบ้านหลายคนเดินผ่านสบตากับยายชู หวังจะขอผักไปกินบ้าง แต่ยายชูส่ายหัวทุกครั้ง พร้อมพูดว่า ผักฉันปลูกเอง กินเอง วันหนึ่ง ฟ้าฝนไม่เป็นใจ ฝนตกหนักหลายวัน น้ำท่วมไร่ผักจนเสียหายหมด ยายชูนั่งมองผักที่เน่าเสียใจหาย เพราะไม่มีอะไรเหลือให้กิน จู่ๆ ก็มีชาวบ้านคนหนึ่งเดินมาหา พร้อมตะกร้าผักสดเต็มมือ ยายชู ผักยายเสียหมด เอานี่ไปกินก่อนนะ เสียงชาวบ้านเอ่ย ยายชูรู้สึกตื้นตัน น้ำตาคลอ เพราะไม่เคยคิดว่าคนอื่นจะช่วย ตั้งแต่นั้นมายายชูเปลี่ยนไป เริ่มแบ่งผักให้ชาวบ้าน ทุกเช้า เสียงหัวเราะและการช่วยเหลือกัน กลายเป็นภาพที่อบอุ่นในหมู่บ้าน ยายชูได้เรียนรู้ว่าการให้ทำให้หัวใจมีความสุขมากกว่าเก็บไว้คนเดียว ผักที่แบ่งให้วันนั้นเหมือนเมล็ดแห่งมิตรภาพที่เติบโตในหัวใจทุกคน และหมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้ก็เต็มไปด้วยความเอื้อเฟื้อและความสุข เพราะเมื่อหัวใจเต็มไปด้วยการให้ ชีวิตก็สวยงามเสมอ คติสอนใจเรื่องนี้ แบ่งปันวันนี้ เก็บเกี่ยวมิตรภาพไปตลอดชีวิต